นอนค่ะ ถ้าไม่เราไม่นอนตักจะนอนไหนล่ะคะ นอนบนอกก็ไม่ไหวนะคะ โอ้เดี๋ยวเรานอนอย่างนี้ก็นมก็ไม่ถึงนะคะ แล้วเรานอนอย่างนี้นะคะ นอนไม่ได้ก่อนนะคะ เออ อ่า นะคะ อ่าเริ่มคลายบ่าก่อนนะ อ่า เริ่มจากคลายบ่านะคะ คลายบ่านะคะ กด กดเหมือนที่เรากดเลย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ นี่ขาบ่านะ ล้วง ล้วงนะคะ ล้วงนะคะ เอามือไว้นี่นะ อ่ะ ดึงขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นับให้อาจารย์
เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โค้งคอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม อ่า ดึงฐานกะโหลก หนึ่ง สอง สาม ครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เหมือนจับ
จบ บีบไหล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ ไม่มีบิด เห็นไหม ไม่ว่างั้นละ ดึงขึ้นเหมือนกัน เออเราดึงหมดเห็นไหมเราไม่ใช่ว่ามันนั่งบิดบิดอย่างนี้ไม่เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อเออผ่อนคลายกล้ามเนื้อออก เออมันจะรู้สึกว่านั่นไปถูกไหมคะเวลาที่เราไปนวดมามันไม่แบบนี้ถูกไหมคะ feel มันไม่ได้อ่านั่นแหละ อ่าใช่ อ่าลุกขึ้นเลยค่ะ เราก็ขยำบ่าขยำบ่าเราไม่ได้ขยำนี้นะเราขยำลักษณะที่ว่าหยิบยกขึ้นหนึ่ง หยิบยกขึ้นสอง หยิบยกขึ้นสาม ตัวที่มือตรงนี้สี่นิ้วได้เราไม่ทำอะไรแค่ประคองตัวที่ประคองนิ้วตัวที่ยกจริงคือนิ้วโป้งเนี่ยเนี่ยดันขึ้น เห็นไหม อ่าเห็นไหม เนี่ย เห็นปะ มันจะสบาย อ่ะ ดึงขึ้น
อ๋ออันเนี้ยที่
เห็นไหมคะ
โทษนะคะ โทษค่ะ
ขอโทษ
เดี๋ยวนะคะ โทษ
ค่ะ
จบค่ะ จบการแสดง
จบการแสดง